ก็กราบสวัสดีกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับต้อนรับเข้าสู่ เอ่อปุ๊บปุ๊บปุ๊บเพจปุ๊บเพจสโก้เราสี่นะครับอ่า นี่เป็นเกมฟุตบอลนะครับแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวหกสิบเพชรจะไม่มีตังค์ซื้อนะครับ โอ้ยอะไรเนี่ย เอาผมเล่นไปแล้วนะครับนี่ตังมีถูกครับตังมีน้อยมือสี่เท่านั้นนะครับ อ่าโทษครับ ตอนนี้เราอยู่กับทีมอ่ะเราก็จะเลือกทีมใหม่กันนะ ทีมผมจะเลือกทีมนั่นเองนะฮะเราจะเลือกทีมอะไรครับ เดี๋ยวคิดแป๊บนะครับ ได้ประเทศดีกว่าไม่ใช่ทีมโอ้โทษ ได้ประเทศทีมประเทศทีมชาติ มันไม่มีไทยครับ ไม่มีไทย เราจะเลือกทีมไหนครับทีม เดี๋ยวเดี๋ยวคิดก็แป๊บสักครู่นะครับ นี่ทีมนี้ดีฟ้า นี่เกาหลี คนเกาหลี นี่กังนำสไตล์หรือเปล่า เออดีเหมือนกันครับ อะไรโซนี่โซนี่โซนี่ฮีฮีกักโซนี่ฮีกัก เราจะเล่นเป็นโซนี่ฮีกักกันนะครับโซนี่ฮีกัก มาจะเป็นเกมบอลนะครับ ปัญญาอ่อน วันนี้มาทำอะไร มาเล่นเกมปัญญาอ่อน อ้าว ตลกเกินลืมดูประตูเวแล้วอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมี skill อะไร โซนี่ฮีกักรู้จักเปล่า รู้จักเปล่ารู้จักเปล่า เวลายิงเข้าก็จะมีประตูนะครับ ประตูใครๆก็รู้ว่ายิงเข้าแล้วมีประตู นะครับแล้วก็จะได้ห้าบาทแค่นี้ สามารถไปโหลดได้ครับ เป็นเกมบอลที่สนุก จริงสนุกจริง แต่ถ้าแต่ถ้าแพ้ก็เริ่มเครียดๆนะครับไปถึงอาจจะฆ่าตัวตายนะครับ โอเค นะครับ เราจะฟ้าบอลเกาหลีไปไปบอลโลก โอ้ยมงแบบสวยงาม ยิง เย้เจ็ดเจ็ดแปดสองแล้วครับ อ่าเราทำดูว่าเราจะถึงสิบสองหรือไม่ ไม่ อาจจะโดนเอง โอ้ยไม่น่าจะถึง ไม่น่าจะถึง รอบนี้ก็ได้ตังค์ไปร้อยสี่สิบบาทนะครับ ต่อไปเราเจอกับทีมอะไรเดี๋ยว เจอทีมอะไรวะ ทีมอะไรครับ อ๋อ ทีมนี้จริงด้วยกะแล้ว นี่ว่างๆไม่มีอะไรทำอะ เราดูการ์ตูนนะ <laughs> เราดูการ์ตูน นะครับ ผมก็เป็นคนติดการ์ตูนนะ เออ แต่ส่วนมากจะเล่นเกมมากกว่าดูการ์ตูน <laughs> อ้าว หรือเอาอีกแล้วหัวเราะ หัวเราะทีไรเข้าทุกที หน้าตานี่ยิ้มได้แบบ เอ้ยโดน เอ้ย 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 โอเค เกมนี้เป็นเกมเพื่อ อ่า สนุกนะ บอก พูดสอง พูดรอบ พูดสองรอบแหละ ฟ้าบอลเกาหลี ไปบอลโลก เข้า เย่ เอา ผม ผมเกลียดที่สุดก็คือไอ้เนี่ยอะไรลูกสบู่นะครับ ลูกสบู่หมากฝรั่งวะ มันจะทำให้เราโดดไม่ได้ แล้วก็วิ่งช้ามาก ไอ้ลูก ไอ้ลูกเล็กๆ โอ้ยลูก ลูกเล็ก ลูกใหญ่ครบ ลูกเล็ก ลูกใหญ่ครบ สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง โอเค สี่ สี่หนึ่งแล้ว โดนเอสี่หนึ่ง จะโดนแล้วเนี่ย โอเค เราจะเล่นแบบรวดเร็วครับ เพื่อเป็นการประหยัดเวลาในการใช้ชีวิตของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สักครู่นะครับ สักครู่นะครับ แป๊บหนึ่งนะ โอเค ไม่มีอะไรนะครับ แค่เดินมาดูว่าใครมาขับรถแถวบ้านนะครับ ยิงไป เข้าดิ เย้ เข้า เย้ เอาเล่นกับทีมนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะงง โอ้ เฮ้ย โอเวแล้ว รอไปดาวคานแล้ว ช่วงนี้ก็ ช่วงนี้ก็จะใกล้จะเข้าหน้าหนาวแล้วเข้าอย่างวะ น่าจะใกล้เข้าแล้วน่าจะเข้าเออ ก็ขอให้ดูแลตัวเองด้วยนะครับอ่าด้วยความ ห่วงใยจาก ดี วี ดี อิน อินโอ้ International นะครับ แข็งอีกแล้วแข็งแข็งจะพึ่งแข็ง แข็ง เฮ้ย เล่นด้วย เล่นเล่น ยิ้มแบบปากปิด ปากนะครับ โอเค อุ้ยได้ไปบอลโลกแล้ว ได้ไปบอลโลกแล้ว เย้ ดูทีมที่เราต้องเจอครับอาร์เจนตินานี่โดมาเลยแต่ต้องเจอทีมนี้ก่อนนะเออแล้วต้องเจอทีมเนี่ย นะครับทีม ทีมขวาล่างสุดนะครับไม่ใช่อันนี้นะไม่ใช่รูป ที่เป็นรูปเพย์ฟุตบอลนะไม่เอานะ นะครับตอนนี้ก็เบาๆนิดนึงนะครับ เบาๆนะครับ เบาๆนะครับ